ค่ะทีนี้ GUNKUL อยู่ในตลาดอยู่ในต้องบอกว่าอยู่ในธุรกิจนี้มายาวนานมากเลยคุณเจ๋คุณเกียรติเริ่มต้นเลยนะตั้งแต่ปี
ครับ
2525โหตอนนั้นยังเด็กมากอะค่ะเขาเริ่มต้นเข้าธุรกิจเป็น trading company แล้วนะคะโดยเริ่มแรกเนี่ยคือการนำเข้าอุปกรณ์ไฟฟ้าจากต่างประเทศเพื่อเอามาขายให้หน่วยงานรัฐบาลก็คือเป็น trading นี่แหละค่ะซื้อมาขายไปเริ่มจากง่ายๆซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้าจากต่างประเทศเพราะในยุคนั้นเนี่ยใครที่ทำธุรกิจแนวนี้ได้ก็เรียกว่าเก่งพอตัวเนาะถ้านึกย้อนไปปี
อือฮึ ครับ
25 นี่เรียกว่าโอ้เครื่องบินนี่นานๆจะมีสักลำนึงบินผ่านหัวบ้าน <laughs> ผ่านหัวกันสักทีนึงนะคะ
อืม
เรียกว่าเขาก็เป็นคนมองการไกลตั้งแต่ยุคนั้นเนาะมาอีก 10 ปีถัดมาค่ะคือ
ครับ
2535 คราวนี้ค่ะเขาเริ่มก้าวแล้วเขาเริ่มเข้าสู่ในเรื่องของโรงงานการก่อสร้างเริ่มก่อสร้างพวกอุปกรณ์ระบบไฟฟ้าด้วยตัวเองคือเริ่มนำเข้าแล้วให้มาผลิตเองแล้ว
อือฮึ
ในปี 35 แล้วก็หลังจากนั้นค่ะพอเข้ามาปี 50 คราวนี้ก็เริ่มเข้าสู่ธุรกิจพลังงานทดแทนอย่างเต็มตัวเลย เรียกว่าเขามีพัฒนาการก็ถ้าพูดก็คือถ้าภาษายุคนี้ก็ต้องบอกว่าเขาก็ disrupt ตัวเองมาเรื่อยๆนะคะจนทุกวันนี้เขาเปลี่ยนจาก
อืม
trading company ในการซื้อขายมาเป็นผู้ผลิตและก็ขายเองด้วยนะคะ
อืม
ตอน Trading Company เขาเทรดอะไรคุณแก้วตอนนั้นพอมีข้อมูลไหมครับ
เนี่ย ทำ พวกอุปกรณ์ไฟฟ้าเลยค่ะคุณกิ๊ฟ
อุปกรณ์ไฟฟ้าอ๋อโอเคโอ
อืม
ใช่
เคครับ
แต่โดยหลักเนี่ยเขาลูกค้าหลักเขาคือหน่วยงานของรัฐบาลนะเขาไม่ได้เน้นขายพวกภาคเอกชนอะไรนะคะในยุคนั้น
อืม อืม
เขาจับทางไฟฟ้ามาตั้งแต่เริ่มแรกเลยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งบริษัทที่เห็นว่าผู้บริหารเป็นผู้หญิงด้วยนะเรียกว่ามีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลมากเลยทีเดียวนะคะ
ครับ อืม อือฮึ
อืม
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าอันนี้เนี่ยก็ไปเอามาจากหน้าเว็บเขานั่นแหละเพราะว่าอยากให้เห็นภาพนี้แล้วมันเป็นภาพที่เข้าใจง่ายที่สุดเลยว่าเขาทำอะไรบ้างนะคะโดยหลักๆเลยเนี่ยเขามีในเรื่องของผลิตไฟฟ้าอย่างที่เรารู้กันอยู่แล้วนะคะผลิตไฟฟ้ามีเรื่องของธุรกิจออกแบบจัดหาติดตั้งเพราะเรื่องของโครงสร้างนะคะเรื่องของการก่อสร้างทั้งหลายแต่ว่าไม่ได้ก่อสร้างพวกอาคารที่อยู่อาศัยนะก็จะเป็นพวกก่อสร้างอาคารโรงไฟฟ้าอะไรพวกนี้ค่ะแล้วก็ธุรกิจบำรุงรักษาโรงไฟฟ้าผลิตและขายหลอดไฟ
ครับ ครับ
LED ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาคุยกัน
อืม
แล้วก็ rooftop solar rooftop มาอีกตัวหนึ่งงั้น
อืม
พอเราคุยกันแค่นี้ตรงนี้ภาพนี้จะเห็นชัดมากว่า GUNKUL ทำอะไรบ้างนะคะ2ตัวหลังมีนัยยะน่าสนใจรวมถึงตัวล่าสุดที่มันมีข่าวเปรี้ยงป้างขึ้นมาก็คือกัญชากัญชงนั่นเองนะคะที่วันนี้เราจะมาคุยกันด้วย
อืม
จะทำไฟฟ้าจากกัญชากัญชงเหรอครับ
เนี่ย ไม่ใช่นะ <laughs> อุ้ยถ้าทำได้เราคงอารมณ์ดีกัน
<laughs>
อา
นะคะคงไม่มีข่าวฆาตกรรม
แต่มันไม่แน่นะ
<chuckles> ไม่แน่นะ
อะไรก็เกิดขึ้นได้นะไม่แน่นะเออ
อาๆๆๆๆครับ
ถ้าได้จริงเราจะไม่มีข่าวฆาตกรรมเลยนะคะเพราะเราจะอารมณ์ดีกันตลอดเวลา
อืม
อืมๆๆครับ
อ่ะนี่เรามาดูกันค่ะว่า GUNKUL เนี่ยเริ่มจากธุรกิจแรกของเขาเป็นธุรกิจในเรื่องของการผลิตจัดหาและจัดจำหน่ายอุปกรณ์ระบบไฟฟ้านะทั้งในและต่างประเทศค่ะก็คือว่าเขาเนี่ยทำเรื่อง
อือฮึ
ในชุดธุรกิจเนี่ยค่ะจะมีเรื่องระบบสายส่งอุปกรณ์ grounding พวกมาตรวัดไฟฟ้าโครงสร้างสถานีไฟฟ้าเครื่องมือช่างและอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคลเรียกว่าอะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอุปกรณ์นะคะที่ใช้เกี่ยวกับระบบไฟฟ้าเนี่ยของเขามีทั้งหมด มีขาย ด้วย นะเรียกว่าของมีครบในธุรกิจแรกนะคะทีนี้มาตัวนี้แหละตัวที่2ค่ะเขาบอกว่าเป็นผู้ผลิตและจัดหานี่แหละ
ครับ
หลอดไฟง่ายๆเลยว่าเป็นหลอดไฟ LED ค่ะแล้วก็พวกธุรกิจตัวที่เกี่ยวกับพลังงานโซล่าทั้งหลายแหละเพราะฉะนั้นสิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ ถ้าเห็นรูปเนาะก็จะมีรูปหลอดไฟ
ครับ
LED อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็มีแผ่นเนี้ยเขาเรียกแผ่น Flexible Solar ค่ะมันเป็นแผ่นที่ใช้ในอุปกรณ์การทำโซล่าตรงนี้เป็นอีกธุรกิจหนึ่งที่เขาเปิดขึ้นมาเมื่อกี้นี้ก็คุยไว้ว่าเขาเน้นลูกค้าในอดีตของเขาเนี่ยเน้นเป็นลูกค้ารัฐบาลเป็นหลักถูกไหมคะแต่ว่าตอนนี้ค่ะ
อือฮึ ครับ
GUNKUL ขยายตัวเองให้กว้างขึ้นเรียกว่าไม่ได้เฉพาะต้นน้ำถึงปลายน้ำธรรมดาแต่ขยายวงลูกค้าให้กว้างออกไปด้วย นั่นก็คือว่า
อืม
เขากำลังเจาะลึกไปถึงบ้านเรือนที่อยู่อาศัยเป็นลูกค้ารายบุคคลลูกค้าเอกชนด้วยนะคะ
อืม
โดย
อืม
อืม
การขายเจ้าหลอด LED นี่แหละแล้วก็ขายพวกแผ่นโซล่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขามีอะไรซ่อนอยู่นะคะอันนี้เป็นหลอด LED ของเขายี่ห้อ GLO ค่ะ O มีขาย
อืมเห็นบ่อยเห็นบ่อย
เห็นใช่ไหมคะกำลังจะบอกว่ามีขายอยู่ตาม Modern Trade เนาะ
เห็นครับเห็นครับ อืม
ซึ่งของเขาเนี่ย ข้อดีหรือจุดเด่นที่แก้วเห็นก็คือว่าด้วยความที่เขาเป็นอยู่ในวงธุรกิจเกี่ยวกับธุรกิจไฟฟ้ามาค่ะมันทำให้สินค้าของเขาเนี่ยก็เรียกว่ามีคุณภาพได้ในระดับหนึ่งแล้วก็อย่างที่เห็นเนี่ยเขาบอกว่าไม่มีแสง UV ด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วก็เวลาเปิดเดินเงียบไม่กระพริบโน่นนี่นั่นยิ่งถ้าเป็นตัวฝั่งเนี้ย แก้วเรียกหลอดฟลูออเรสเซนต์ก็ไม่รู้เขาเรียกหลอดอะไร เขาบอกว่าเดินได้เดินแบบไม่ต้องใช้ตัว starter ตัว ballast
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตัว
ครับครับ
LED ตัวนี้ตัวหลอดไฟของเขาอะค่ะคือมีขายตาม Modern Trade ด้วยแล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีพอสมควรนะคะเขาทำค่อนข้างที่จะดีนะในหนึ่ง Product ของเขาเนี่ยถ้าเราไป search ค่ะเราจะเห็นเว็บไซต์เราเห็นช่องทางของการขายที่เขาแยกออกไปค่อนข้างที่จะชัดเจนเนาะแต่ก็ต้องยอมรับว่า ยังไม่เท่ากับเมื่อ week ที่แล้วที่เราคุยกัน week ที่แล้วเราคุยกันเรื่องอะไรนะ
ของ TU ครับ
อ่าครับทียู
ใช่ๆ
TU เนาะ
ไทยยูเนี่ยนครับ
ไทยยูเนียน TU เนี่ยเขาจะแยกเว็บไซต์อย่างชัดเจนด้วยความที่ผู้บริโภคมันค่อนข้างจะโดยตรงกว่าใช่ไหมคะ แต่อันนี้เขาก็มีเว็บไซต์มีอะไรเพิ่มเติมมีช่องทางขายเพิ่มมาเหมือนกัน
ครับ
แต่ก็ยังไม่ได้แบ่งเป็น unit ชัดเจนขนาดนั้นนะคะ แต่ถ้าคุณเจ๋เห็นคุณเจ๋เคยเห็นก็แบบว่าเขาก็ทำแบรนด์กันได้ดีพอสมควรเนาะกับยี่ห้อนี้
อือฮึ
ครับ
นะคะ อ่ะทีนี้ถัดมาค่ะ นี่พี่หมีโซล่าแบร์ พี่หมีโซล่าแบร์มาแล้วค่ะ
อืม
เขามีแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งชื่อแบรนด์ G Roof นะคะ ซึ่งแบรนด์ G Roof เนี่ยหลักๆเลยก็คือว่าทำโซลาร์เซลล์ค่ะ rooftop ตามบ้าน ติดตามหลังคาบ้าน
อือฮึ
แล้วเขาก็ทำพี่หมีตัวนี้ขึ้นมาเป็นไอคอนของเขา
อืม
ความชอบของแก้วอย่างหนึ่งจากที่เห็นคือ ถ้าแก้วเห็นตัวเนี้ย แก้วก็ไม่รู้ว่ามาจาก GUNKUL คือเรียกว่าเขาฉีกแบรนด์ได้ค่อนข้างชัดเจน
อืม
แล้วก็เขามีช่องทางเขาพยายามขยายช่องทางสื่อในการเข้าถึงลูกค้าได้กว้างมากเลยนะ Line OA ก็มีค่ะ
ครับ
มี Line OA มีเว็บไซต์ Instagram มี
อือฮึ
Facebook
อือฮึ
ทั้งหมดเนี้ยก็ลองเข้าไปเล่นดูหมดแล้ว
อืม
Twitter ก็มีเพียงแต่ว่า
อืม
ความมากน้อยในการใช้สื่อให้มันคงที่หรือให้มันแบบได้ผลมากน้อยเนี่ยก็คงขึ้นอยู่น้ำหนักของผู้บริหารที่เขามองนะคะ แต่เรียกว่าสื่อที่เขาใช้ในการสื่อออกมาเนี่ยก็ค่อนข้างจะครอบคลุม
ครับ
โดยเฉพาะตัว Line OA เนี่ยเราสามารถที่จะสอบถามข้อมูลเข้าไปในนั้นได้เลยนะเรียกว่าค่อนข้างที่จะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าคนที่สนใจได้จริงๆ
อือฮึ
แล้วก็มาพร้อมกับพี่หมีในเรื่องของ
อืม
G-Roof นะคะ ซึ่งนี่
ครับ
ยังไม่หมด
อืม
ตัวนี้ค่ะ
นี่อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นเว็บไซต์หนึ่งของเขาที่สำหรับผู้ที่สนใจอยากจะ ติดตั้งค่ะ ชื่อ workmarketplace.com ลอง
อืม
อืม
พิมพ์เข้าไปดูกันได้หน้าตาจะเป็นแบบนี้
โอ้ ครับ
สมมุติว่าคุณเกียรติหรือคุณเจ๋สนใจว่าที่บ้านอ่ะอยากติดตั้งโซล่าทำยังไง
ครับ
ปกติเข้าไปเราต้องไปนั่งคุยว่าสวัสดีค่ะถามหาแอดมินนะสวัสดีค่ะอยากติดตั้งไหมครับต้องใช้เงินเท่าไหร่วงเงินเท่าไหร่อะไรยังไงถูกไหมคะแต่อันนี้ไม่ต้องเลยเห็นจากหน้าจอนี้เนาะจากหน้าจอตรงนี้เลยค่ะขยายให้ดูชัดๆนี่หน้าจอตรงนี้ นี่ อยู่จังหวัดอะไรเลือกเลยค่าไฟต่อเดือนที่มีอยู่ตอนนี้เท่าไหร่เลือกเลยค่ะแล้วก็เปอร์เซ็นต์การใช้ไฟฟ้าเนี่ยเท่าไหร่เลือกได้เลยพอเลือกเสร็จปุ๊บระบบมันจะคำนวณมาให้เลยค่ะว่าคุณอยู่จังหวัดนี้คุณมีค่าไฟต่อเดือนเท่านี้คุณจะสามารถ
อือฮึ
ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ในการติดตั้ง อันนี้แก้วลองใส่ของแก้วมา มันก็ขึ้นมาให้แบบนี้เลยค่ะ
อือฮึ
ระบบเบื้องต้นของแก้วเนี่ยเป็นราคาเท่านี้มีให้เลือก 2-3 ระบบอย่างเงี้ยค่ะเราจะเลือกแพ็กเกจไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขามีให้เราเห็นก่อนที่เราจะต้องไปถามหาแอดมินเลยแก้วว่าสำหรับคนมุมมองผู้ใช้งานนะผู้บริโภคลูกค้า
อืม
มันดีตรงที่ว่าเราไม่ต้องรอแอดมินตอบเราไม่ต้องรอคำว่าเดี๋ยวแอดมินคำนวณให้สักครู่นะคะเดี๋ยวส่งไปเสนอราคากลับไปให้สักครู่นะคะ
อือฮึ
อือๆๆ
ซึ่ง
ใช่ๆเสียเวลาแล้วก็ไม่รอ
เราไม่รู้ว่าคำว่าสักครู่ ใช่ค่ะสักครู่เมื่อไหร่เราก็ไม่รู้เนาะ
อืม
พอเราทำแบบเนี้ยเราอยากรู้อะไรเรารู้ได้เลยอย่างเนี้ยพอแก้วเห็นปุ๊บโอ้100,000แสนกว่า
อือ
สมมติแก้วเห็นแล้วก็รู้สึกว่าโอ้งบประมาณแก้วไม่ถึงอ่ะไม่ถึงก็จบแต่ถ้าถึงปุ๊บมันเป็นการคัดกรองลูกค้าตัวจริงในตัวว่าพอเห็นปุ๊บงบเท่านี้เราคิดว่าเราไหวคราวนี้แหละเราก็จะติดต่อเข้าไปอย่างจริงจังได้เลยเขาก็ประหยัดต้นทุนทั้งเวลาทั้งบุคลากรของเขาด้วย ผู้ซื้อก็ประหยัดแล้วก็สะดวกได้ในหลายๆอย่างด้วยนะคะ อันเนี้ย
อือฮึ
เป็นอะไรที่แก้วรู้สึกว่าแก้วชอบ แก้วว่ามันสะดวกดี ยิ่งสามารถเข้าไปเช็คดูกันได้เลยนะคะถัดมา อันนี้เรามาดูภาพรวมกันก่อนอันนี้เป็นอีกอันหนึ่งที่จะแนะนำให้รู้จักกันค่ะ
ครับ
GUNKUL สเปกตรัมค่ะ GUNKUL สเปกตรัมเนี่ยเป็นหนึ่งในหมวดความร่วมมือของเขากับ SCB 10X มาแล้วยานแม่หนึ่งในยานแม่
อืม
อือๆ
ยานแม่
ของเรา
ๆยานแม่นี่
ยานแม่วิ่งมาถึงนี่เลย
เออ X ไปทั่วเลยนะยานแม่อะ <chuckles>
<chuckles> เออ เออใช่ๆครับ
หนึ่งในยานแม่ของเรามาแล้วนะคะร่วมมือกับ GUNKUL สเปกตรัม GUNKUL สเปกตรัมเนี่ยถ้าให้ขมวดรวมง่ายๆเลยคือหน่วยธุรกิจที่เขาตั้งขึ้นมาเพื่อพัฒนาเรื่องของกระบวนเรื่องของนวัตกรรมไฟฟ้าค่ะ เพื่อที่จะให้เข้าถึงประชาชนได้มากขึ้นง่ายและรวดเร็วและก้าวไปข้างหน้ามากขึ้น ซึ่งล่าสุดเนี่ย
อือฮึ
GUNKUL สเปกตรัมก็ได้มีลงนาม MOU เนาะร่วมกับชุมชนหนึ่งในกรุงเทพไปค่ะที่จะพัฒนาให้เป็น Smart City มากขึ้นเนาะงั้น GUNKUL สเปกตรัมเนี่ยจะเป็นอนาคตอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองถ้าเทียบของ
อืม
TU เขาก็จะเหมือนกับ เหมือนหน่วยงานของเขาหน่วยงานหนึ่งที่ทำนวัตกรรมด้านอาหารด้านปลาทูน่าตัวเดียวกันเลยค่ะทีนี้
ครับ
GUNKUL สเปกตรัมจับมือกับ
อือฮึ
SCB 10X ค่ะ พัฒนา Marketplace ตัวหนึ่งขึ้นมาชื่อว่าโกดังไฟฟ้าดูชื่อเขาสิ ชื่อเขาแบบว่าชัดเจนมากเลยอะ
อือฮึ อือๆ
ถามว่าโกดังไฟฟ้าแค่ว่าที่มาของชื่อนี้เขามีนะชื่อนี้มันเป็นโกดังไฟฟ้าแปลว่าเขารวบรวมสินค้าผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับไฟฟ้าค่ะ
อื
เอามาไว้ในนี้แทบจะทั้งหมดรวมไปถึงพวกระบบโซล่าด้วยเนาะซึ่งโกดังไฟฟ้ามีกลุ่มลูกค้าหลักค่ะคือกลุ่มผู้รับเหมาแหละอาจจะไม่ใช่ค้าปลีกเนาะอาจจะเน้นไปที่ผู้รับเหมาเป็นหลักค่ะเขาเน้นว่าภายในปี64นี้เป้าหมายของเขาคือจะต้องทำได้100ล้าน
ม ครับ
เขาเปิดตัวไปประมาณช่วงเดือนกันยาที่ผ่านมา
อืม อือฮึ
ไม่กี่ เดือนเดียวมั้งกันยาเดือนนี้ตุลานิดเดียวเองค่ะเขาบอกว่า
ใช่ ครับ
ตอนนี้ยอดขายเขา10ล้านบาทแล้ว
อืม
ว้าว
เนี่ย
ไวมาก1เดือนเนี่ย10 ล้านบาทเนี่ย
อืม
อื้อฮือ
10ล้านบาทแล้วกับ
แต่
ไม่รู้ใช้
ธุรกิจเขา
ค่ะ
งบการตลาดไปเท่าไรนะ
ชัดเจน
ไม่รู้ใช้งบการตลาดไปเท่าไรนะ <chuckles>
อืม
อันนี้ไม่รู้นะคะ
แต่ธุรกิจเขาชัดเจนคุณเกียรติอย่าง
อา ครับ
ในนามในลักษณะในมุมของ SEO นี่ชื่อโกดังไฟฟ้าเป็นไงครับ
ชื่อจำง่าย ชื่อจำง่ายชื่อจำง่ายเลยเพราะว่าชื่อมันเฉพาะทางเลยชื่อเฉพาะทางเลยผมเข้าใจว่าน่าจะกดจัดทั้งในหมวดของที่เป็นชื่อภาษาไทยไว้ด้วยเนาะแต่นี่กดสะกดตรงๆเลยนะ
อืม Search อืม
GODUNGFAIFFAA ชัดเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
เออชัด
อืม
ใช่เขาสะกดอย่างนี้เลยค่ะคือโกดังไฟฟ้าเนี่ย
เลยชัดเลยครับ อืม
อืมโกดังไฟฟ้า
เป็นอะไรที่ต้องมองว่ามันชัดเจนมากๆเดี๋ยวเรามาดู หน้าตากันนิดนึงว่าหน้าตาเป็นยังไง เขาทำดูง่ายนะ
อื มทำดีนะทำดีนะครับ
อืม
ทำดีทำสะอาดตาดูง่าย
อืม
อืม
เนี่ย
อืมอืมครับ
นะเขาก็จะแยกทีนี้โกดังไฟฟ้าค่ะเขาร่วมมือกับ SCB 10X เพราะฉะนั้น SCB ก็จะเข้ามาช่วยสนับสนุนนวัตกรรมหรือช่องทางการชำระเงินให้มัน เรียกว่ามีนวัตกรรมใหม่ๆชำระเงินง่ายขึ้นอำนวยความสะดวกในเรื่องของการชำระเงินได้มากขึ้นเนาะตอนนี้เขาบอกว่าเขายังเป็นแค่ Open Source ไปนะยังไม่ได้แบบเป็นยังไม่ได้ Grand Opening นะคะเพิ่งเปิดตัวแบบเบาๆไปเท่านั้นเองเนาะกับ10ล้านบาทแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเราคงได้เห็นว่า
ครับ ครับ
SCB 10X ค่ะจะมีนวัตกรรมทางการเงินอะไรเข้ามาช่วย support ให้เรื่องของการชำระเงินหรือการเป็นลูกค้ากับช่องทางนี้เนี่ยมันสะดวกง่ายแล้วก็ได้รวดเร็วมากขึ้นทีนี้พอเขาบอกว่าเขามีเป้าหมายคือ100ล้านเขาเลยมี4กลยุทธ์หลักค่ะหนึ่งก็คือ
อืม
best price แน่นอนแหละราคาเขาต้องเรียกว่าเป็นราคาที่โอเคในท้องตลาดเนาะโดยเฉพาะถ้าแตะพวกกลุ่มผู้รับเหมาด้วยราคาก็ต้องเป็นอีกเกรดนึงนะคะแล้วก็
ครับ
real time process ค่ะตัวนี้ real time process ตัวนี้ต้องบอกว่าเขาขอใบเสนอออกราคาออนไลน์ได้ 24 ชั่วโมงนะเหมือนเดิมเลยคือคุณไม่ต้องรอแอดมินค่ะคุณเข้าไปคุณอยากได้อะไรคุณสามารถที่จะทำได้แบบออนไลน์เลยทีเดียวเรียกว่า
อือฮึ
คือตีสองตีสามอยากสั่งของก็เข้าไปดูอะแล้วขอใบเสนอราคาได้อะ อำนวยความสะดวกในยุคนี้ได้พอสมควรเลยนะคะนอกจากนั้นก็ยังมีในเรื่องของ after sale service ในเรื่องของการันตีต่างๆนะคะแล้วก็ข้อ4ที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของการขนส่ง การขนส่งเนี่ยเขาจับมือกับ Inter Express ด้วยเนาะเขามี3ช่องทางให้เลือกค่ะก็คือเป็นเรื่องของ Delivery ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของจับมือกับ Inter Express แล้วก็ยังมีจ้างรถขนส่งซึ่งในการจ้างรถเหมาเนี่ยเท่าที่แก้วอ่านมาแก้วเข้าใจเอาเองว่าเขาน่าจะมี partner อยู่ในมือที่สามารถแนะนำลูกค้าได้ว่าคุณจะใช้เจ้าไหนหรือคุณจะมารับเองก็ได้
อือฮึ
เขาเรียกว่ามีวิธีให้คุณอยู่จังหวัดไหนคุณก็ซื้อได้ตลอดเวลา ก็เป็นการอำนวยความสะดวกช่องทางหนึ่งเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยเวลาที่เราสั่งซื้อถ้าเราสั่งซื้อออนไลน์คุณเกียรติอันนี้ต้องถามคุณเกียรติปกติที่เราสั่งซื้อออนไลน์อะค่ะ
ครับ
การจัดส่งอะมันยุ่งยากไหม สั่งซื้อออนไลน์
จริงๆสมัยนี้มันก็ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่แล้วนะเพราะว่ามันก็จะมีในโหมดของที่เป็น <clears throat> บริษัททำขนส่ง อยู่ให้เลือกอยู่พอสมควรมันจะมีทั้งระบบที่ สมมุติสั่งสินค้าแล้วมีคนสั่งสินค้าแล้ว
ค่ะ
เราเอาสินค้าไปส่งที่ศูนย์กระจายก็ได้นะครับหรือจะมีโมเดลที่ บริษัทรับส่งที่เป็นขนส่งเขาก็มารับที่
ค่ะ
หน้าออฟฟิศหรือหน้าโกดังอะไรของเราเนี่ยก็มันก็สามารถทำได้นะครับเดี๋ยวนี้มันก็ มีความสะดวกมากยิ่งขึ้นครับ แต่เข้าจริงๆอุตสาหกรรมที่เป็นขนส่งก็แข่งขันกันสูงนะว่างๆเราเคอรี่มาคุยกันบ้างก็ได้
โอเคค่ะ ก็ดีนะคะ ก็ดีนะคะ
<laughs>
ดูบูมบูมอย่างนี้เขามีวิธีบริหารจัดการยังไงเนาะ
อาๆครับๆ
ค่ะทีนี้ในเรื่องของการชำระเงินบ้างแน่นอนค่ะซื้อของออนไลน์ก็ต้องโอนเงินผ่านธนาคารเนาะเขาก็เตรียมเอาไว้ให้ด้วยว่าถ้าคุณมียอดซื้อเกิน
อือฮึ
3,000 บาทเนี่ยสามารถผ่อน 0% ได้นะคะผ่านบัตรเครดิตได้คือแก้วมองว่า เขาเปิดตัวเป็นไม่ได้เปิดตัว grand opening แต่เขาพยายามหาวิธีการซื้อการขายการส่งมา support เอาไว้ค่อนข้างพร้อมแล้วนะมันเลยทำให้เวลาที่ลูกค้าเข้าไปแล้วอยากสนใจจะซื้อเนี่ย มันสะดวกแล้วมันง่ายมากขึ้นนะคะทีนี้นอกจากนี้ยังไม่พอค่ะเขายังมี partner ที่น่าสนใจอีก2เจ้าก็คือทางด้านหัวเว่ยค่ะกับทางด้านซีเมนต์หัวเว่ยเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นเจ้าตลาดทางด้าน อินเวอร์เตอร์ กับแบตเตอรี่ซึ่ง2ตัวนี้เนี่ยเขาก็มีเอามาวางขายอยู่ในของโกดังไฟฟ้าด้วยนอกจากนั้นนะเขายังมีการจะพยายามสร้างให้เป็นชุมชนเป็น community ขึ้นมาค่ะในโกดังไฟฟ้าหมายความว่าถ้าลูกค้าสนใจสินค้าของหัวเว่ยหรือซีเมนต์พวกนี้แต่มีข้อสงสัย เขาก็จะทำเป็นชุมชนคือมีการโต้ตอบสอบถามแนะนำผลิตภัณฑ์แนะนำการใช้งานต่างๆด้วยเรียกว่าไม่ได้แค่ซื้อเสร็จก็บ๊ายบายจากกันไปนะคะแต่ยังมีเป็น community เล็กๆอยู่ในโกดังไฟฟ้าด้วยนั้นหลักๆเลยเนี่ยเลยทำให้มองว่าถ้าเผื่อ โกดังไฟฟ้ามี grand opening แล้วก็ทำการตลาดให้มันเข้าถึงให้คนรู้จักมากๆเมื่อไหร่เนี่ยน่าจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ผู้รับเหมาน่าจะสนใจ
อือฮึ
หรือถ้าสมมติว่าเป็นแก้วเนี่ยแก้วอยากรู้ราคาว่าถ้าแก้วจะทำแบบนี้มันจะต้องมีราคาต้นทุนวัสดุหรือมีราคาอะไรเท่าไหร่ในฐานะที่เราต้องใช้งานก็คงเข้าไปเช็คงานได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะน่าสนใจ
อืม
โดยช่วงที่ผ่านมาต้องบอกช่วงที่ผ่านมาหรือบอกอีกข้อมูลนึงค่ะทุกวันนี้นะมีคนเข้าไปใช้แพลตฟอร์มนี้แล้วประมาณ 4,000 รายค่ะ
อืม
เรียกว่าเขาก็เปิดตัวแล้วก็ได้รับความน่าสนใจพอสมควร
อืม
มีสินค้า 2อันดับที่เป็นขายดีอันดับแรกคือแผงโซล่า60ขายได้ 69% กับอันที่2คือพวกตระกูลอินเวสเตอร์ค่ะ
อืม อืม อืมอืม
20%
อืมอืม
เขาเรียกอินเวอร์เตอร์
อ่ะอินเวอร์เตอร์เหรอ
อินเวอร์เตอร์
อินเวอร์เตอร์
ครับ
ขอโทษค่ะอินเวอร์เตอร์
ครับ
อันเนี้ย
Investor จะเป็นนักลงทุนนะ
มันนักลงทุน
อันนี้
ผม
ผมทำให้ผมนึกขึ้นว่าเออเฮ้ยไอการที่เขาทำสร้างไอตัวแพลตฟอร์มนี้ขึ้นมานะเหมือนกับว่าทำให้
ครับ ครับ
เป็นธุรกิจที่แบบ specialist อะครับคือเหมือนคนนึกถึงอะไรที่เกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยต้องมาหาที่นี่ละ
อืม อือฮึ
ผมเชื่อว่าวันหนึ่งเขาก็จะต้องไปลามไปจอยกับพวกแบบธุรกิจอื่นที่เกี่ยวข้องกับไฟฟ้าเช่นพวกแบบอะไรเครื่องเล่นเกมทีวีหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อือฮึ
ก็ดีนะครับดีนะครับ
อืม อืมอืมอืมครับ
เป็นอะไรที่ดี
ผมเห็นไม่รู้เดี๋ยวคุณแก้วจะพูดถึงหรือเปล่าเห็นโมเดลอันหนึ่งอะ ก็น่าจะเป็นประยุกต์ของเก่ากลับมาก็คือทำเรื่องของรวมกันซื้ออะเออที่เป็นแบบคูปองรวมกันซื้อมีโมเดลนี้กลับมาด้วยเนาะ เออคือก็ถ้าคุณจะซื้อแบบซื้อเดี่ยวๆคุณก็ซื้อไปแต่ถ้าสมมุติอยากจะซื้อแบบ
อ๋อ
รวมกันซื้อมันก็มี ให้เราสามารถรวมกันซื้อรวมกลุ่มกันซื้อได้ด้วยนะ
อืมแล้วได้ราคา
เออ
อืม
พิเศษอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ได้ราคาพิเศษใช่ได้ราคาพิเศษ
อืมอืมอืม
แล้วก็มันเป็นอย่างงี้คือสมมุติเรา ถ้าความเข้าใจตอนนี้นะครับผมแวบๆก็สมมุติเราอยากซื้อสินค้าอะไรสักตัวก็เปิดเป็นกลุ่มอาจจะเปิดในนี้แหละแล้วเปิดเป็นออร์เดอร์ขึ้นมานะครับแล้วก็มัดจำ30%ครับแล้วถ้าสมมุติซื้อนะครับรวมกลุ่มกันแล้ว
อืม
ซื้อได้ตามจำนวนนั้นที่เขาตามเงื่อนไขโอเคก็เดี๋ยวพอไปส่งก็จ่ายอีก70%แต่ถ้าสมมุติว่ารวมกลุ่มกันไม่ได้
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ซื้อไม่ครบตามจำนวนที่เขาต้องการเขาคืนเงิน100%อันนี้ดีนะ
ฮะ
คืนเงิน100%นะครับ
โอ้
อันนี้เป็นธุรกิจที่เกิดขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
นี่แหละเนี่ยในโกดังไฟฟ้านี่แหละ
อ๋อในโกดังไฟฟ้าเนี่ยเหรอครับ
เวลาไฟฟ้า
ในโกดังไฟฟ้านี่แหละ
อ๋อแสดงว่าคุณ อ๋อ
ใช่ เนี่ยโกดังไฟฟ้าเนี่ย
เออเป็นไอเดียที่ดีมากอ่าฮะอ่าฮะ
มาเลื่อน มาเลื่อนดูด้านล่างเนี่ยที่เป็นสินค้าราคาส่งรวมกลุ่มซื้อที่เป็นของการรวมกลุ่มซื้อนะครับ
อ่า อืม
โมเดลน่าจะเป็นประมาณนี้นะครับรวมกลุ่มกันซื้อเนี่ยคืนเงิน100%ด้วย น่าสนใจครับ
น่าสนใจค่ะเรียกว่าเขาก็พยายามเอื้อให้ในหลายๆอย่างเนาะในเรื่องของการใช้งาน
ครับ อืมๆครับๆ
โอเค ทีนี้เรามาดูกันต่อค่ะเราอันเนี่ยมาแล้ว G-Roof อยู่ในธุรกิจต่อไปค่ะเป็นธุรกิจผลิตและจำหน่ายไฟฟ้าพลังงานทดแทนทั้งในและต่างประเทศเนาะคือเดิมทีเนี่ยกลุ่มลูกค้าเขาเนี่ยอย่างที่บอกค่ะเป็นหน่วยงานรัฐบาลเป็นหลักตอนนี้เนี่ยเขาพยายามกระจายมุ่งเน้นไปทางรายย่อยและก็คือทางผู้ใช้งานรายหลักเป็นบ้านนะคะที่อยู่อาศัยแล้วก็ธุรกิจขนาดเล็กเนาะซึ่งเท่าที่รู้มาเนี่ยได้รับการตอบรับที่ค่อนข้างดีถึงแม้ว่าตัวนี้เนี่ยจะเพิ่งเริ่มต้นได้ไม่นานเนาะกำไรเป็นกอบเป็นกำก็น่าจะเริ่มเห็นประมาณสิ้นปีนี้นะคะกับในเรื่องนี้นะจากธุรกิจขนาดเล็กแล้วก็ที่อยู่อาศัยเพียงแต่ว่าด้วยความที่เทรนด์ของผู้บริโภคในยุคนี้ต้องยอมรับว่าหันมาสนใจเรื่องโซลาร์เซลล์มันเยอะมากขึ้นเราสังเกตได้เลยค่ะว่า ตามบ้านอย่างเงี้ยเวลาแก้วขับรถผ่านไปหลายๆบ้านจะมีไฟโซลาร์เซลล์ติดกันค่อนข้างเยอะจะเห็นแผงโซลาร์เซลล์ขนาดเล็กตั้งกันเยอะขึ้นทำให้ก็เลยมองว่าเขาเลยมองว่าในเมื่อเขาก็เป็นเรียกว่าเจ้าตลาดคนหนึ่งก็ได้เนาะแต่ว่าเขาอยู่ในภาคใหญ่อะ
ครับ
ทำแต่ใหญ่ๆอะแล้วถ้าเกิดเขาจะมาทำสเกลเล็กๆอะ แก้ว่าประสิทธิภาพหรือว่ากำลังเขาก็คงไม่ธรรมดาในการที่จะทำตรงนี้นะก็เลยเป็นอีกตลาดหนึ่งที่เขาเริ่ม ลงมาลงเล่นด้วยนะคะแล้วก็จะมีในเรื่องของพลังงานเนี่ยจะมีทั้งพลังงานน้ำพลังงานลมแล้วก็พลังงานแสงอาทิตย์โรงไฟฟ้าชีวมวลเขาทำครบหมดเลยซึ่งโดยหลักแล้วเนี่ยเขามีลงทุนทั้งในประเทศไทยทั้งในเวียดนามญี่ปุ่น ต่างประเทศที่เน้นไปที่ประเทศที่ให้การสนับสนุน ให้มีการทำธุรกิจพลังงานทดแทนเป็นหลัก
อืมก็ Green Energy เนาะ
ใช่ค่ะเขาเน้นไปด้านพวกนี้ทั้งหมดเลยนะคะอันนี้ถือว่าเป็นรายได้หลักด้วยในการผลิตและขายไฟของเขาทุกวันนี้ยังเป็นรายได้หลักอยู่นะคะ ถัดมาค่ะในเรื่องของการธุรกิจรับเหมาก่อสร้างพวก engineer ค่ะพวกโรงไฟฟ้าทดแทนทั้งหลายสถานีก่อสร้างรถไฟฟ้าสถานีไฟฟ้าผลิตสถานีไฟฟ้า พวกนี้ค่ะรวมไปถึง service ต่างๆก็อยู่ในหมวดหมู่นี้ก็ไหนๆก็เรียกว่าต้นน้ำถึงปลายน้ำแหละอะไรที่อยู่ในธุรกิจเกี่ยวกับพลังงานทดแทนเนี่ย GUNKUL กวาดเรียบนะคะแล้วก็ทั้งหน่วยงานรัฐและเอกชนก็กวาดเรียบหมดเลยนะคะอันนี้คือ4ธุรกิจหลักของเขา ธุรกิจที่นี้ในเรื่องของธุรกิจให้บริการบำรุงรักษานะตอนนี้มี backlog อยู่กว่า 8,000 ล้านบาทนะคะอันนี้เป็น backlog ถือว่า backlog เขาน่าสนใจอยู่นะคะ backlog สูงอยู่ ถัดมาอันนี้เอามาให้ดูกันค่ะโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ที่ญี่ปุ่นนะ จริงๆเนี่ยเขาลงทุนไป4โรง แต่ที่เราเห็นอยู่แค่2โรงเพราะว่าญี่ปุ่นเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายในเรื่องของการขายไฟในเรื่องของการทำโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ทำให้เขารู้สึกว่า มันอาจจะไม่คุ้ม ในการที่จะลงทุนต่อไปเขาก็เลยขาย2โรงนั้นทิ้งไปเพื่อ
อืม อือฮึ
ให้มันมีคุณภาพมากขึ้นก็เลยเหลือ2โรงนี้นะคะ อันนี้เนี่ยเอามาให้ดูเพราะว่ามันจะมีค่าการขายไฟ FIT ค่ะก็คือ30เยนต่อกิโลวัตต์ที่เขาได้มาเนาะ2อันนี้รวมกันอยู่ที่ 65.25 เมกะวัตต์นะคะ ถัดมาเป็นประเทศมาเลเซียค่ะมาเลเซียเนี่ยเขามีอยู่1โรงนะอีกก็ 29.99 ก็ประมาณ30กิโล30 เมกะวัตต์นะคะทั้งหมดนี้คือเริ่มจำหน่ายไฟในเชิงพาณิชย์แล้วทั้งนั้นนะคะแล้วก็เวียดนามค่ะเวียดนามมีอยู่4โรงซึ่งเวียดนามเนี่ยเรียกได้ว่าทำรายได้ได้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวทั้ง4โรงนะคะ160
อืม
เมกะวัตต์ตรงนี้นะ เวียดนามเป็นอีกประเทศหนึ่งที่น่าจับตามากๆนะคะ อันนี้คือโรงไฟฟ้าภาพรวม อ่ะก่อนที่จะไปไกลกว่านี้ต้องขอบอกก่อนว่า GUNKUL ตอนนี้มีบริษัทร่วมทั้งหมด14บริษัทนะคะซึ่งทั้ง14บริษัทเนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตและจำหน่ายกระแสไฟ